โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับโค้ชบอลกับเกม Poke Saga เนาะนะฮะ ในวันนี้ผมจะมาบอกข่าวนะครับผมนะฮะ ผมจะลงคลิปนี้ก่อน 4 โมงนะครับ ก็ตอนนี้ ต้องบอกว่ามันจะรวมเซิร์ฟอีกแล้วนะครับผมนะสำหรับเซิร์ฟต้นๆนะ น่าจะ มาดูกันเลยดีกว่าเซิร์ฟอะไรบ้างอ่ะเซิร์ฟ 17 ถึง 30 นะครับ รวมกันนะกลุ่มที่ 1 อันนี้คือกลุ่มแรกนะ ก็คือเซิร์ฟ 17 ถึงเซิร์ฟ 30 นะครับ กลุ่มที่ 2 คือเซิร์ฟ 31 ถึงเซิร์ฟ50 นะ กลุ่มที่ 3 ก็คือเซิร์ฟ 51 ถึง 72 นะ กลุ่มที่ 4 ก็คือเซิร์ฟ 73 ถึง 96 กลุ่มที่ 5 ก็คือเซิร์ฟ 97 ถึงเซิร์ฟ 110 นะครับ ก็ทั้งหมด 5 กลุ่มนะครับ ก็คือเซิร์ฟต้นๆนะที่จะรวมกันนะครับ ซึ่งในนั้นมีเซิร์ฟที่ผมอยู่ด้วย โอเค เรามาอ่านหมายเหตุแรกเลยดีกว่านะครับ 1 นะครับผมนะฮะ หลังจากที่รวมเซิร์ฟแล้วผู้เล่นจะสามารถล็อกอินเข้าเกมได้ตามปกตินะครับ 2 นะครับผม ถ้ามีชื่อซ้ำจะเพิ่มแฮชแท็กเซิร์ฟก่อนชื่อตัวละคร ผู้เล่นที่มีชื่อแฮชแท็กในชื่อตัวละครจะสามารถเปลี่ยนชื่อได้ฟรี 1 ครั้งประมาณนั้นนะฮะ 3 นะครับ กรุณารับรางวัลในกล่องจดหมาย รางวัลต่างๆ ของกิจกรรมก่อนรวมเซิร์ฟ หลังจากรวมเซิร์ฟแล้วกดจดหมายจะถูกล้างออกนะฮะ อันนี้ผมจะพยายามลงคลิปนี้ก่อน 4 โมงแล้วกัน ทุกคนจะได้มารับของออกให้หมดก่อนนะฮะ โอเค ข้อ 4 นะครับ อันดับของสนามประลองจำกัดนะครับ จะถูกรีเซ็ต ชื่อเสียงและอันดับจะถูกรีเซ็ตด้วยนะครับ อันนี้คือเราต้องมาไต่อันดับใหม่เนาะนะฮะ 5 ไม่รีเซ็ตยิมข้ามเซิร์ฟครับผม อันนี้คือ 5 นะ 6 นะครับผม หลังจากรวมเซิร์ฟแล้ว HP บอลโลจะถูกรีเซ็ตด้วยนะครับ ไม่รู้จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงต้องมารอดูกัน อาจจะเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่ามันจะรวมเราคนเก่งๆ คนเก่งๆ ขึ้นมาแบบเยอะมากนะฮะ ข้อ 7นะผมหลังจากรวมเซิร์ฟแล้วนะฮะ ชื่อกิลจะเปลี่ยนเป็นบวกแฮชแท็กเช่นกิลไข่ไก่ของเซิร์ฟ 23 จะเปลี่ยนเป็น 23 แฮชแท็กไข่ไก่ก็ตามนั้นแหละนะ ข้อ 8 นะครับ หลังจากรวมเซิร์ฟแล้วพื้นที่กิลจะถูกรีเซ็ตด้วยนะครับผมนะฮะ ใครที่เป็นกิลอันดับ 1 ก็เตรียมตัวนะครับ ผมอยู่กิลอันดับ 1 ก็จริงนะ แต่น่าจะต้องรีแหละ น่าจะมีพวกเพชฌฆาตเข้ามาเยอะนะ ต่อไปนะครับ หลังจากรวมเซิร์ฟแล้วอันดับของหอต่อสู้รางวัลจะ เก็บไว้ 3 วัน หมายถึงว่าจะเก็บอันดับไว้ 3 วันเหรอ นอกนั้นก็จะรีเซ็ตเหรอ ไม่รู้นะฮะ แล้วก็ 11 นะฮะ หลังจากรวมเซิร์ฟแล้วนะผม การยึดครองยิมจะถูกรีเซ็ตนะครับ 12 นะครับ หลังจากรวมเซิร์ฟแล้วอันดับบอลโลกข้ามเซิร์ฟจะถูกรีเซ็ตครับ 13 หลังจากรวมเซิร์ฟแล้วอันดับการต่อสู้จำกัดข้ามเซิร์ฟจะไม่ถูกเปลี่ยนนะครับ 14 นะครับ ก่อนเวลารวมเซิร์ฟครับผม กรุณาลบเพื่อนที่ต้องการเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาไม่สามารถลบเพื่อนได้หลังจากรวมเซิร์ฟ ตามนั้นนะฮะ 15 นะฮะ แนะนำให้หัวหน้ากิลด์ถ่ายรูปตำแหน่งของตัวเองไว้นะครับ หลังจากรวมเซิร์ฟแล้วอาจจะเกิดปัญหาตำแหน่งกิลด์ถูกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ 16 นะครับ สุดท้ายนะ กรุณายกเลิกการให้เช่าโปเกมอนต่างๆนะก่อนเวลารวมเซิร์ฟ ประมาณนั้นนะ ก็ตามนั้นแหละนะ ก็ใครที่อยากมาอ่านเองก็สามารถมาอ่านเองได้เนาะ โอเค ตามนั้นนะ ก็พรุ่งนี้เวลา 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับ โดยประมาณนะฮะ อาจจะช้าหรือเร็วกำหนดก็ตามนั้นนะครับ คือผู้เล่นที่อยู่เซิร์ฟเวอร์ 17 ถึง 110 เนี่ยจะไม่สามารถเข้าเกมได้ นอกนั้นจะเข้าเกมได้หมดทุกคนนะครับ ใครที่ไม่ได้อยู่เซิร์ฟเวอร์นี้ก็นะโชคดีไปนะครับ ก็มาเข้าไปอยู่ในเกมกันดีกว่า อ่ะผมพูดเลยแล้วกันเนาะนะฮะ ก็คือหลังจากที่รวมเซิร์ฟแล้วเนี่ยทุกคนครับต้องเตรียมตัวไว้นะสำหรับเซิร์ฟที่ถูกรวมนะครับ คือต้องบอกว่าแข็งแกร่งพวกอันดับ 1 อันดับ 2 เซิร์ฟนั้นๆ คือมันจะมารวมกันใช่ไหม คือ ต้องบอกเลยว่าอันดับผมสั่นคลอนแน่นะครับ อันดับผมสั่นคลอนแน่ ผมไม่ติด top 10 แน่ต้องไต่อันดับใหม่แน่นอนนะครับ แล้วก็ปัญหาอย่างหนึ่งคือกิลนะครับผม การที่รวมเซิร์ฟเนี่ยมันจะทำให้คนเก่งๆเข้ามาเพิ่มใช่ไหมแล้วกิลต่างๆ เก่งๆในเซิร์ฟนั้นๆที่ถูกรวมเนี่ย ก็ต้องมาแข่งกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ซะนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับข่าวที่ผมจะมาบอกนะครับ ผมจะพยายามลงคลิปนี้ให้ไวสุดก่อน 4 โมงเช้าเนาะนะครับจะได้ แจ้งให้ทราบสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามเพจนะจริงๆอยากให้ไปติดตามเพจนะเพราะว่าจะได้รู้ข่าวสารก่อนใครนะครับ จะได้ไม่ต้องพลาดนะเวลาเขาทำอะไรกันเนาะอ่ะที่เขาบอกให้เรานะครับเข้ามาที่กิล นะโปเกมอนที่เช่าไว้อ่ะอันนี้คือยกเลิกนะครับ อย่าลืมไปยกเลิกกัน ตรงนี้คือ 1 อย่างที่เขาให้ทำนะฮะแล้วก็เพื่อนสำหรับใครที่กลัว ที่มันจะลบเพื่อนไม่ได้อ่ะผมขออนุญาตลบก่อนละกันใครที่ยังเล่นอยู่นะครับใครที่ยังเล่นอยู่นะครับ สามารถ add มาใหม่ได้เนาะผมขออนุญาตลบก่อน คนที่ไม่ได้อยู่นะครับ แต่จริงๆบางคนผมจะไม่ลบนะ เพราะว่าเอาไว้ลองโปเกมอนนะฮะ อันนี้ลบไปโอเค ก็ตั้งแต่นี้ผมจะไม่ลบแหละ เพื่อนตอนนี้เหลืออยู่ 19 คนที่ผมมีเป็นเพื่อนนะครับ ก็ใครอยาก add มา add มาได้เลยสำหรับใครที่รวมเซิร์ฟใหม่แล้วเนาะนะครับ ที่เหลือก็ไปจัดการเอานะครับ ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ลองไปอ่านเนี่ยนะครับผมที่เพจเขา อันนี้คือมาแจ้งข่าวสารทุกคนฟังนะว่าจะรวมเซิร์ฟแล้วนะ ต้องบอกว่านี่แหละเราจะต้องไต่อันดับใหม่ตอนนี้อยู่อันดับ 9 ผมน่าจะได้เรียนอันดับแล้วก็ต้องไต่ใหม่จริงมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าเราจะได้ เพชรใหม่นะครับเราจะได้เพชรใหม่สำหรับการที่เราได้เริ่มไต่อันดับใหม่ อันดับ 1 ของเซิร์ฟผมเนี่ยพลัง 53 ล้านนะครับ ยังไม่ถึง100 ล้านเลย ก็ นะต้องทำใจนิดนึง นะครับไม่รู้ว่าเราจะไปสู้กับเซิร์ฟอื่นๆไหวไหมนะครับผมก็รอดูกันอีกทีเนาะนะโอเคผมมาแจ้งข่าวสารแค่นี้แล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามเพจก็พิมพ์ไปว่าโปเกซาก้าเนาะจะได้ไม่ต้องพลาดข่าวสารนะโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยบ๊ายบาย